สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณีพาทุกคนมาเที่ยว เตาเผาโบราณ ที่นี่คือเตานายเจียน เตานายเจียนตั้งอยู่ที่บ้านถนน ตำบลหินลาด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นแหล่งเตาเผาโบราณ เตาหนึ่งของแหล่งอุตสาหกรรมโบราณ ผลิตเครื่องถ้วยศิลปะของอาทางขอมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตาเผาพวกถ้วยพวกชาม เป็นของสมัยขอมไปแล้วค่ะ ทุกคน กระปุกตลับโถชาม พวกนี้จะประมาณนี้เนาะที่เตาเจียนในเจียน เราจะเข้าไปดูเตาเผาด้านในเนาะ อันนี้บริเวณรอบๆของเตาเผา แต่ก่อนนี้ก็จะไม่ไม่ไม่ เขาก็จะไม่มีอันนี้นะคะ เป็น เป็นเตาธรรมดา เป็นเป็นสมัยวารุณีเป็นเด็กเนาะ ที่นี่เขาจะเป็นแบบ เป็นโล่งๆไว้ เป็นเนิน เป็นเหมือน บ้านวารุณีเรียกว่าโพน จอมปลวกอะปลวกใหญ่ แต่เสร็จทีนี้ทาง ทางกรมศิลปากรศิลปกรรมอะไรนะ เขาก็เลยเข้ามาตรวจแล้วเข้ามาดูมาเยี่ยมมาชม เขาก็สันนิษฐานเพราะว่าช่วงช่วงที่เป็นเด็กวารุณีเคยมาขุด แถวเนี้ยขุดไปได้ตลับผอบอะไร แต่ละคนได้เยอะค่ะ แต่ละคนทุกคนมีแต่คนได้เลย เสร็จทีนี้เขาก็เลยมาดู เสร็จแล้วเขาก็สำรวจมาถึงตรงนี้ ก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นคูเป็นเนินเป็นปวกอะแต่ว่าข้างใต้ปวกที่เขาแคะดู ก็จะเป็นพวกถ้วยโถโอชามสมัยโบราณ เยอะแยะมากมายนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเนินดินใช่ไหม แต่ว่าเนินดินจะเป็นรูปร่างแบบแบบเนี้ย ตรงนู้น ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมที่เป็น อ่า ผุดๆขึ้น ก็จะเป็นปล่องไฟในการเผาเนาะ อันนี้ก็เป็นผนังที่แตก เนี่ยบริเวณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นปากเตาเห็นไหม เนี่ยเนี่ยปากเตาเผา อันนี้ก็จะเป็นผนังเตาเนี่ย บริเวณเนี้ย ไปเราจะไปเดินชม นี่นี่เอาเอานะเห็นไหมบริเวณรอบๆก็จะเป็นป่านะคะ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นหลังคาเป็นซุ้มให้เรามาเดินดูแบบได้สวยงาม ไม่ร้อน นี่ก็จะเป็นเตา เดี๋ยววารุณีพามาดูอีกด้านหนึ่งเนาะ จะไม่ดูด้านนั้น นี่เห็นไหมคะ ด้านล่าง ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น ที่วางไฟนะคะก็จะใช้ทางนี้จะเป็นที่วางเตาไฟมันก็จะปะทุขึ้นไปแล้วก็ตามปล่องนี่ก็เป็นปล่องไฟ ปล่องไฟหลายๆปล่องนะคะ ก็จะเป็นควันขึ้นทางนี้เห็นไหมหลายๆอันทางนี้จะเป็นปล่องไฟโอ้โฟกัสไหมอ่ะ ค่ะเดี๋ยววารุณีพาชมแดงตะเผาไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเห็นไหมทางที่เราอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นปล่องไฟทางเข้า อันนี้ก็จะเอาเครื่องเพื่อโถชามไว้แล้วก็จะเอาดินกบข้างบนก็จะเป็นเตาอบไว้ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะขอบคุณนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ